มาสวยกันเลยทีเดียวเชียวมาสวยกันเลยทีเดียวเชียววายสองตัว เอาสิเอาดิเอาดิ แล้วมาแต่อย่างนี้แล้วคูณสี่โอเค 9,200โอ้ยถือว่าบึ้มบ้ามซัมเบ้กันพอสมควรคูณ5เข้าไปเลยเป็น 1,600เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมขุมทรัพย์ขนมหวานนะ ไปนะผมดูตารางการจ่ายกันนิดนึงก่อนเลยตารางการจ่ายคร่าวๆนะผมก็จะมี ประมาณนี้นะผมมา ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ประมาณนี้มาครับผมคร่าวๆก่อนเลยไปครับผมลุย ลุยครับผมเบ็ดน้อยเบ็ดเบาตอนนี้ช่วงแรกไม่เป็นไรครับผมค่อยไหลๆกันไปครับผมไปครับ เพิ่มเบ็ดก่อนเลย10 ทีไป10 ทีไปทางนั้นนะ เบาไปเบาไปเบาไป ถ้าจะแบบว่าเบาก็คือเบาเลยอ่ะคูณ2เข้าไป แหล่วายมาแหล่น้ำเงินก็มาอีกโอเคหลวยงามครับผมแล้ววายมากี่ตัว5ตัวและมาอีกอู้หูเกือบเต็มแผงแล้วคูณ3เข้าไป 1,200 สวยงาม ถือว่ามาสวยรอบนี้เรามาสวยอยู่ดอกนี้เรามาสวยอยู่ไปครับผม ตอนนี้เรามาสวยอยู่โอเคคูณ2มาครับผมวาย2ตัวฮึบ ไม่แตก ฮึบวาย1ตัวมา ไม่แตก เทอร์โบไป จะเข้าหรือเปล่าฮึบฮึบไม่เข้าไปครับผม ฮึบ ฮึบ มาแล้วคูณ2วายมา2ตัว แล้วขยับไปคูณ3ไม่มา มาครับบึ้มไปทีครับผม วาย4ตัว วาย5ตัวแล้วมาแตกคูณ2ก็ไป150โอเค250แล้วมาอีก คูณ3 300แล้ววาย2ตัวโพ มาอีกแล้วครับผม100คูณ6เฮ้ยคูณ4แล้วได้600แม่มั่วไปหมดแล้วมั่วทรงไปหมดแล้วตอนนี้ไหลจัดเลย เป้งเข้าไปครับผม เอาดี เอาดี600 300ครับผม3,000ดิดูไง300วะ มาครับผมขอลุยกันยาวๆเลยดีกว่าครับผม ขอลุยกันแบบยาวๆกันเลยดีกว่านะฮะ ไปครับผม ไปฮะไปฮะ ยังไงฮะยังไง สวยครับผมไหลไป ไหลไปครับผม คูณ5แล้วด้วย คูณ5แล้วคูณ6เข้าไปแล้วขยับไปคูณ10เลยดีไหม และคูณ7เข้าไปแล้ว1,100ถือว่ามาสวย มาสวย มาสวยอยู่ วาย3ตัว ไปเอง450ไปเอง240ไปเอง1,200ไปเอง150เอาดิ เอาดิ 1,700นะผม แม่ ขออนุญาตขยับไปเลยแล้วกันนะงั้นนะไปเลยครับ มาเลยมาดิ3,200อุ้ย6,000โอเค เอาดิคูณ3โอเค3,700 9,800ถือว่ามาสวย นะฮะถือว่ามาสวย มาสวยกันเลยทีเดียว มาสวยกันเลยทีเดียวเชียว มาสวยกันเลยทีเดียวเชียวมาสวยกันเลยทีเดียวเชียวไว้2ตัว เอาสิเอาดิเอาดิ แล้วมาแต่อย่างนี้แล้วคูณ4โอเค9,200โอ้ยถือว่าบึ้มบ้าซัมเบ้กันพอสมควรคูณ5เข้าไปเลยเป็น1,600ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม 17,000